สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายพร้อมกับน้องหลาคนงามมา เกางัวให้ครับมาจับงัวให้สวัสดีครับ
ดีค่ะ
น้องหลาสวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหาความคุ้ม อีกหนึ่งโคมนะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่มักงัวแม่ลูกก็อย่าอย่าพลาดเด้อครับเด้อ มื้อนี้มีแม่ลูกงามๆแม่ลูกที่ให้ลูกแดงๆเข้มๆแม่ที่ให้ลูกน้ำนมลูกดีๆครับพลังน้ำนมล้วนๆครับมื้อนี้ มีวัวโคมมาให้พี่น้องเปิดให้พี่น้องได้จับจองกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้ มาสิมาเว้ามาเว้าถึงรายละเอียดกันเลยนะครับเนาะ แม่ลูกตัวเมียทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ลูกอายุสองเดือนนะครับเด้อเบิ่ง พลังน้ำนมเพิ่นสวัสดีครับ น้องหนูพุกบ่นี่ ซื้อหยังนี่ครับ
ลูกหก
หนูพุกอยู่ในคอกกันเนาะ โอ้ยความแดงเพิ่นครับเบิ่งน้ำนมเพิ่น เป็นงัวที่ น้ำนมดีแฮงครับ อ้ายเบิ่งนี่ครับทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เบิ่งต่างคอเบิ่งความหนาความย่นเพิ่นครับพี่น้อง
เต็มดัง
นมเต็มปากเลย พลังน้ำนมล้วนๆครับวัวที่ดีต้องจ่ายต้องจ่ายลูกสวยแล้วก็ต้องทรงลูกตอนเลี้ยงนำครับหมายถึงต้องมีน้ำนมดีๆให้ลูกกินได้ตลอด งัวตัวนี้ ถือว่าเป็นงัวอีกหนึ่งตัวครับที่ให้ลูกสวยงามแล้วก็จ่ายจ่ายลูกงามแล้วก็ มีนมมีนมที่ เพียงพอในการเลี้ยงลูกนะครับเนาะบ่หวงลูก <coughs> นี่ถือว่าเบสิกเบื้องต้นได้เลยครับ งัวบางโตเราซื้อตอนท้องเราก็บ่รู้ว่าออกลูกมา เพิ่นสิเลี้ยงลูกดีบ่ เพิ่นสิมีน้ำนมให้ลูกกินบ่เพิ่นสิถีบลูกบ่เวลากินนมเอายากเอาง่ายแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเบสิกเลยนะครับเนาะที่เราสามารถผ่านการคัดกรองให้กับพี่กับน้องผู้ที่เป็นมือใหม่มือเก่านะครับเนาะ บู๊ย ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ มื้อนี้สินำมาเปิดด้วยครับบัดนี้บ่เว้าหลายยายห่างนะครับเนาะแม่ลูกตัวเมียทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ลูกตัวที่สองนะครับเด้อความสูงของแม่เพิ่นหนึ่งร้อยสี่สิบบวกบวกครับเป็นงัวจับโครงใหญ่เนาะครับเนาะ ลูกเป็นลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับเบิ่งความย่นความหนาของเพิ่นต่างคอ โอ้ย ถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งโตเลยครับเด้อ <coughs> เฮาสินำมาเปิดให้น้องหลาจับเข้าเพิ่นเบิ่ง ว่าตัวนี้คุ้นเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ ถ้าบ่คุ้นบ่เชื่องน้องหลาบ่กล้าจับ สิบอกให้ <coughs> เบสิกขั้นต้นก็คือความเชื่อง ของวัวต้องมีก่อนที่คัดสรรให้ลูกค้าเนาะครับเนาะความเชื่องของความเชื่องความคุ้น การเลี้ยงดูแลง่าย ข้อนี้ต้องมีนะครับเนาะนี่ก็เป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งของโคมนี่ที่มีนะครับเด้อนอกจากที่ให้ลูกสวย แล้วก็ให้น้ำนมลูกดี ก็ยังมีความคุ้นความเชื่องอีกหนึ่งคุณสมบัติสำหรับงัวเงินต้องมีคุณสมบัติคุณสมบัตินี่นะครับเนาะไผเห็นไผจับได้ไผลูบได้เขาก็อยากได้ต่อนะครับเนาะ เอาข้อนี้คือเฮาจับได้บายได้เฮาก็มีกำลังใจในการเลี้ยงเนาะครับเนาะบ่แม่นจับแล้วก็แล่นอยู่แฮ่นแฮ่น มันก็เป็นสี สีเบื่อๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะสถือว่าครบครับงัวคมนี่ เอาสิเว้าเลยบัดนี้ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับเด้อหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันท่านสิได้หยังเนี่ยได้แม่ลูกครับ แม่ลูกโตเมียทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก <coughs> แม่สูงร้อยสี่สิบ บวกบวกด้วยครับเด้อ ร้อยสี่สิบบวกบวกนมสี่เต้าน้ำไต้หลายเป็นงัวที่จ่ายลูกงาม ที่อาสิมาพามาเบิ่งลูกเพิ่นกำลังถือมนต์สะกดของน้องละ นี่นะครับ
อืมตั้งคอหลายๆ
ทายาทเบิ่งเดียวต่างคอคนนี้ งัวที่งามต่างคอต้องยะยานแบบสีงามๆนี่ครับต่างคอ อ้อมอ้อมกัน ให้พอทายนะเด้อลูกเด้อ ตอนนี้เพิ่นถือมนต์สะกดของน้องลาอยู่ นี่ครับต่างคอ มีจุดลายเนี่ยเนาะครับเนาะแถวต่างคอไปถึง ใต้ท้องนะครับแน่นิดหน่อยเพราะว่ามันเป็น สีลายเนาะ <laughs> อ่าครับถือว่าเป็น คลาสสิกความคลาสสิกของเพิ่นอีกอย่างหนึ่ง เนื้อหนังย่นย่น วันนี้น้ำไต้หลายนะครับเนาะสีแดงเข้มเด้อครับเด้อ หลังตรงวันนี้มาเบิ่งหลังหลังตรงขวัญจับงามครับนี่คืบเดียวจากตะหนอก ทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อขวัญจับงามหลังตรงคือกัน ถือว่าเป็นเบสิกขั้นต้นอีก หนึ่งอย่างในการเลือกงัวนะครับเนาะ ราคาเฮาก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันนะครับเด้อราคานี่ราคาขายครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันอีสานส่งฟรีเลยครับเด้อ ถ้าพี่น้องท่านใดสนอกสนใจโทรหาผมเลยครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า อีสานส่งฟรีครับท่านที่ได้แม่ลูกโตเมียทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก <coughs> สำหรับงัวคมนี่ แม่เพิ่งกันเริ่มใกล้สิได้ผสมแล้วนะครับเริ่มเป็นเม่นละ ก็รอความสมบูรณ์ของแม่เพิ่นอีกจักหน่อย ก็สามารถผสมได้เลย แม่ก็บ่ได้น้อยนะครับเด้อแม่ถือว่าใหญ่เติบเลยครับ โค้งก็ใหญ่ งัวโคมนี้เขาสิรับประกันหยังแหน่รับประกันตำหนิครับ รับประกันตำหนิตามหลักสากลทั่วไปเนาะ
งาม
ตามที่เรา รับประกันก็มี สวงสุดสวงหลอดหนาด่างหางดอก
ยืนงามค่ะเลย
<coughs> ฮะ โอ
ยืนงาม้ ไอ้ฟ้าอู้นาสุ
เงยหน้าขึ้นเด้อลูก น้องหลาตั้งชื่อเพิ่นหยังนี่
น้องอะไรดีเนาะ
น้องอะไรดีเนี่ยโอ้ยเบิ่งเด้อครับเพิ่นถือมนต์สะกดของน้องหลาแล้วมดเอ็กตัวนี้ โอ้ย เอาหน้าเพิ่นเพิ่นหันมานำเนี่ยจักหน่อย
มาหน้าพี่ลูก มาหน้าพี่
เอาเงยหน้าลูกขึ้นมานี่
อืม
สิสั่งสิถ่ายรูป งามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งโอ้สั่งได้เนาะ
บ่ บ่หวงลูกได้นี่
ว่าบ่ห่วงลูกเนาะน้องหลาเนาะอีกอย่างหนึ่งที่เฮามักคือ เธอบ่ห่วงลูกแถมเลี้ยงลูกดีจ่ายน้ำนมลูกดี โอ้ยยืนตะคู่ขางามเนาะต่างคอหลาย
<laughs>
อีหลามดเอก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโคมที่พี่น้อง ผมว่าบ่ผิดหวังนะพี่น้องถ้าเอาโคมนี้ไปเลี้ยง ถือว่าเป็นโคมที่ราคากับพอฟังเนาะพอเอาไปเลี้ยงครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันราคาอีสานพร้อมส่งนะครับเด้อราคาขายเด้อครับเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนอกสนใจโทรหาผมเลยครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าลูกนี่เหลือแต่ใบเด้อครับหลอดบ่เหลือ <coughs> โอ้ย ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ถือถือสะกดแล้วหมดเอก เบิ่งพี่น้องเบิ่งต่างคอลูกเพิ่น
อ้างหลายแฮะ
อู้ย
นักนัก มาหน้าวันนี้ลูก แม่เรียก
สุดยอดสุดยอดครับเบิ่ง หลังตรง
อืม
หลังตรงควรจับงามสีแดงเข้ม
ยืนดีๆมึง ยืนดีๆมึง เอาใหม่
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
เอายืนใหม่
อ่ะ ยืนใหม่เร็ว นี่น้องลาเพิ่งกะสีถ้าว่างๆเนาะครับเนาะ จัดแต่งงัว ช่วงนี้เขาสิมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งดูด้วยครับเด้อให้คลิปมาให้พี่น้อง ได้จับได้จองงัวในคอกในฟาร์มดูครับพี่น้องก็อย่าลืมเลยครับเด้อฝากช่องน้ำเนี่ยครับช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเนาะกด subscribe ให้นำแน่ครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปงามๆครับ คลิปงามๆงัวเฮาก็มีทั้งประเภทราคาคุ้มเงิน บางตัวเฮาก็มีเป็นแบบประเภท ราคาเกินโตแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอามาเน้นขายเฮาเอามาให้เบิ่งครับตัวนั้นแต่สำหรับโคมนี่ราคาคุ้มเงินนะครับเนาะ คุ้มเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน อีสานส่งฟรีพร้อมครับ ซื้องัวสองโตว แถม เฮามั่นใจในเรื่องว่างัวบ่เป็นหมันเป็นหยังเนาะครับเนาะ ซื้องัวแม่ลูกข้อนี้มันก็ดี ดีข้อนี้แหละครับ ได้เห็นน้ำนม ได้เห็นการส่งลูก ได้เห็นการเลี้ยงดูลูก ข้อนี้ดีนะครับพี่น้อง สำหรับเบสิกขั้นต้นเลยในการเลี้ยงวัวเด้อครับเด้อ อุ้ย ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำครับงัวโคมนี่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันอีสานส่งฟรีทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ประเภทหนาหนาลึกลึกแดงเข้มครับ <coughs> โอเคครับมื้อนี้ก็สิบ่นี้เบ้าหยังหลายเด้อครับเด้อสิบกว่านาทีแล้วก็สิฝากพี่ฝากน้องนำครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับเด้อ แม่ก็จับโค้งใหญ่ ลูกก็งามครับเบิ่งที่ลูก อู้ นี่มายืนเคลียร์ให้หม้องนี้นะ ถ่ายรูปหน้าปก
นี่ไปใช้ละแม่น่ะ
โอเคนะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่ว่าหลายแล้วครับ
ฝากกดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกด Subscribe ให้นำแหน่ด้วยครับเด้อ สำหรับ ผู้ที่กำลังเบิ่งกำลังติดตาม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ